กลับไปชมกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ การแข่งขัน คู่ชิงชนะเลิศในตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ หลังจากที่แนะนำผู้ตัดสินไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการแนะนำตัวนักกีฬานะครับ ก็ รัศมีสุภมูลนะครับตัวหลักๆของทีมรัตนบัณฑิตครับ รัศมีสนธยาอนุมานะครับพรพันธ์ อัมพรนะครับ แล้ววันนี้นี่ ใช้จรัสพรนะครับเป็น6คนแรกครับ โดยที่มีปีนุชแป้นน้อยนะครับเป็น ตัวรับอิสระครับมีคุณมนชัยโอหกะครับเป็น หัวหน้าสตาฟโค้ช ส่วนการไฟฟ้าส่วนภาคครับก็มีผาวไพพันธ์ครับมีปลื้มจิต มีปิยมาศครับ มีวิลาวัน มีคาริน่าครับแล้วก็ซาร่าโดยที่มีวรรณาบัวแก้วนะครับเป็นตัว รับอิสระครับ นะครับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ ปลื้มจิตครับจะเสิร์ฟก่อนครับเซตแรก ค่อนข้างคู่ขี้สูสีมากครับลูกนี้ <laughs> ปลื้มจิตเสิร์ฟมาตรงอนุมานะครับกับ ทางปีนุชนะครับลูกนี้ หันไปมองกันปรากฏว่าไม่มีใครเล่นสักคนหนึ่งเลยครับคะแนนแรกเป็นของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับขึ้นนำก่อน 1-0 เสิร์ฟใส่ปีนุชเลยครับอนุมา ลูกนี้ต้อง ฟรีบอลไปก่อนครับรัศมีให้มาแล้วก็ขึ้นมาตีบอลสวยมากครับลูกนี้ปลื้มจิต ตีบอลจากเส้น3 เมตรเลยนะครับ 2-0 ครับ ปลื้มจิตวันนี้เนี่ยเสิร์ฟทำคะแนนให้กับทีมไป2คะแนนแล้วนะครับเสิร์ฟด้วยแล้วก็ขึ้นไปตีด้วย แต่ว่าก็คะแนนต่อไปครับปลื้มจิตเสิร์ฟเสีย ยังตามหลังอยู่นะครับรัตนบัณฑิต สนธยาแก้วบัณฑิตครับจะเสิร์ฟ สนธยา เสิร์ฟจี้เข้าใส่ขึ้นมาตีแต่ว่าลูกนี้บล็อกได้เยี่ยมนะครับรัตนบัณฑิต เนี่ยครับต้องเอา จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับผู้เล่นหนึ่งสูงที่สุดของทีมเนี่ยเข้าไปช่วยบล็อกนะครับ2คะแนนเท่ากัน สนธยาเสิร์ฟครับ สนธยาเสิร์ฟใส่ถาภัยพันธ์ขึ้นไปยันบอลกันยังรับได้ทันครับแต่ว่าลูกนี้เนี่ย วรรณาบัวแก้วนะครับลูกนี้ หลุดเข้าไปเยอะ 3-2 สนธยาเสิร์ฟต่อ ขึ้นนำก่อนครับสนธยาเสิร์ฟมาลูกนี้สนิทนิดนึง ยังตีได้ครับ ปิยมาศพยายามที่จะมา เล่นบอล3นะครับแต่ว่าเล่นยากหน่อยนะครับวันนี้ 4-2 จากตามหลังอยู่ 0-2 นะครับในตอนนี้รัตนบัณฑิตขึ้นนำแล้วนะครับเป็น 4-2 สนธยา เสิร์ฟแรงครับตรงนี้ 3-4 นุสราต้อมคำครับ ผู้เล่นจากสโมสรอาเซเรลนะครับในอาเซอร์ไบจัน ขึ้นมาตีใส่เลยครับ นี่นะครับความหวังของ รัตนบัณฑิตอยู่ที่อนุมาสิทธิรักษ์นะครับ ถ้าวันนี้อนุมาเล่นได้ดีครับก็มีโอกาสคว้าแชมป์ได้อีกครั้งหนึ่ง 5-3 จรัสพรครับเสิร์ฟมา ลูกนี้ขึ้นมาตีสวยครับตีไม่แรงครับ ตีไม่แรงและตีลึกครับวันนี้วิลาวันอภิญญาพงศ์ 4-5 วิลาวันลงไปเสิร์ฟเลยนะครับเสิร์ฟใส่สนธยาออกบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ สำคัญมากนะครับถ้าบอลแรกไม่ดีแล้วเนี่ยตัวเซตก็ลำบากใจครับเนี่ยครับออกบอลแรกเป๋ไปเยอะเลย5คะแนนเท่ากัน เสิร์ฟมาปีนุช เข้ามาครับทิปข้ามไปก่อนวรรณายังรับเอาไว้ได้ครับเซตขึ้นมาหัวเสาตีครับถาภัยพันธ์ แม่ปีนุชยังรับไว้ได้สนธยา ขึ้นมาตีประคองเอาไว้ก่อนครับแล้วก็จะเล่นบอลเร็วลูกนี้ตีสวยมากครับ วันนี้รับหน้าที่เป็นคนตีหัวเสานะครับถาภัยพันธ์ชัยศรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแซงขึ้นนำนะครับเป็น 6-5 ลูกนี้บอลแรกไม่ดีแต่ว่าตีได้ครับ 6 เท่ากัน อัมพรย่าผา ตีมาเนี่ยตีไปครุดกับ เน็ตด้านบนด้วยครับเลยทำให้บรรณาเนี่ยรับไม่ได้นะครับ รัศมีเสิร์ฟครับลูกนี้หลอกมาจะเล่นบอลเร็วครับแต่ว่าไปหัวเสาตีเบาไปหน่อยครับต้องฟรีบอลคืนมาวรรณายังรับได้เซตขึ้นมาตีบอลโค้งใส่บล็อกเลยครับติดพรพันธ์ครับออก เป็น 7-6 ครับ ช่วงนี้เนี่ยฟอร์มดีมากครับถาไพพันธ์ กลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับไปเล่นเวิลด์กลางปีด้วย ไคน่าคลาวเซอร์ครับบอลเร็ว ทีนี้เปิดมาครับ ปีนกแป้นน้อยลูกนี้ตีต่อตีเสียไปเองครับ อรมาสิทธิรักษ์ครับตีล้นออกไปเอง นำเป็น8-6ครับ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คาริน่าคราวเซอร์เสิร์ฟต่อ เซตขึ้นมาหลอกสวยครับแต่ว่ายังติดเซตเองครับอรมาขึ้นมาตีใส่เลยลูกนี้ ตีออกไปเองครับ คุณมนชัยอุณหกะครับหัวหน้าสตาฟโค้ชต้องเรียกเวลานอกเลยนะครับตรงนี้
ทีมมาเปลี่ยนตัวนอกครั้งที่หนึ่ง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำอยู่นะครับ9-6นำอยู่9-6ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บอลแรกก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ สนธยาต้องฟรีบอลไปแล้วตรงนี้ฟรีบอลมาเนี่ยไม่มีลุ้นเลยครับ
ทีมมาเปลี่ยนตัวหมายเลข3ออกหมายเลข17เข้า
รัตนบัณฑิตเปลี่ยนครับ
หมายเลข 10ออกหมายเลข14เข้า
เอา ตัวเซตออกครับเอาตัวเซตสำรองลงมานะครับกมลพรสุขมาก10-6 ใครหน้าคาวเซอร์เสิร์ฟมานะครับปีนนท์แป้นน้อยรับได้ครับต้องเซตตีมาครับลูกนี้ สุทัศตาเชื้อบุรินทร์ เซตมาลูกนี้ตีฝังเลยครับ ประสบการณ์สูงมากครับอัมพรย่าผานี่เป็นผู้เล่นที่ได้รับเลือกให้เป็น ลูกยอดเยี่ยมนะครับ เนื่องในวันแม่นะครับวันที่12 สิงหาเนี่ยวันลงนะครับตรงนี้ ไล่มาเป็น8-10 เสิร์ฟใส่วิลาวันครับลูกนี้ขึ้นมาตีแต่ว่าไม่แรงเท่าไหร่ รอครับตีครูด ติดเน็ตขึ้นมาบอลเร็วแต่ว่าลูกนี้ตีใต้บอลครับ ปลื้มจิตทินขาว9-10แล้วครับ ออนุมาเสิร์ฟต่อนะครับ ลูกนี้ซาร่า เซตมา เบิ้ลบอลครับซาร่าแม่นี่ตัวเซตยอดเยี่ยมเลยครับ เวิลด์กลางปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าไปพลาด สตาฟโค้ชของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยต้อง เรียกเวลานอกเลยนะครับเพราะว่าคะแนนในตอนนี้เริ่มจะสะดุดแล้ว10 คะแนนเท่ากันนะครับเซตแรก อนุมาสิทธิรักษ์นะครับจะเสิร์ฟให้รัตนบัณฑิต เสิร์ฟมาบอลฮุกดีครับลูกนี้หลอกมาตีใส่บล็อกเนี่ยนะครับ ปิยมาศนี่มาน่าเสียดายครับ หลุดทีมชาติไปแล้วนี่จะกลับมาก็กลับลำบากครับในตอนนี้รุ่นน้องเนี่ยเกิดขึ้นเยอะเลย เป็นผู้เล่นที่เบสิกดีมากครับ ขึ้นมาตีใส่บล็อกมายังรอไว้ได้ครับเซตต่อมาอีกครั้งหนึ่งให้โอ้โห ลูกนี้บล็อกรออยู่แล้วครับ สนธยาแก้วบัณฑิต 12-10มีนุสลากับปลื้มจิตครับที่แม่ไปบล็อกรออยู่แล้วไหลหลังมาฝังครับลูกนี้ยังเอาบอลข้ามมาได้แล้วสวยมากครับปลื้มจิต13-10สูงอยู่แล้วนะครับปลื้มจิตเนี่ย บอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าต้องเอาบอลข้ามไปก่อนครับสุทัศตา ขึ้นมาตีบอลโค้งแล้วลงด้วยครับ ตีไม่แรงนะครับถาไพพันธ์ฉลาดมากตรงนี้ ไม่ต้องตีแรงครับตีแรงนี่อาจจะไปติดบล็อกได้ตีเบาๆนะครับเอาลงก็พอ
ทีมงาน
14-10 <laughs>
ที่สอง
มาดูนะครับว่าอาแบกครับหรือรัตนบัณฑิตเนี่ยจะ กระชับคะแนนเข้ามาได้หรือเปล่านะครับ 14-10 ครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำอยู่บอลแรกไม่ดีเลยครับวันนี้ไม่เข้าเลยครับต้องคืนบอลครับสุภัตตา ตัวนี้ขึ้นมาตีนะครับท้าไผ่พันธุ์แล้วตีดีด้วยครับ15-10 โอเคครับบอลแรกไหลหลังมาลูกนี้ตีติดบล็อกอีกแล้วครับท้าวไผ่พันธุ์บล็อกดีมาก
ทีมอาร์แบคขอเปลี่ยนตัวหมายเลข17ออกหมายเลข3เข้าหมายเลข14ออกหมายเลข10เข้า
ตามหลังอยู่6คะแนนด้วยกันนะครับไม่ง่ายนะครับ6คะแนนเนี่ยแม่ ต้องเปลี่ยนเอาพรพันธ์เกิดปราดลงไปอีกครั้งหนึ่งครับตัวเซต เสิร์ฟมาเอ้ารัศมีไปยืนดูครับลูกนี้ ต้องทิปเอาข้ามไปก่อนครับยังติดบล็อกมาเซตขึ้นมาให้สนธยาตีบอลโค้งมาแต่ว่ายังรับได้ครับวรรณายังบล็อกได้ครับพรพันธ์ขึ้นมาตีใส่บล็อกมาลูกนี้ตีเยี่ยมมากครับถาไพพันธ์ 17-10 ครับ วันนี้ถาไพพันธ์เนี่ย คึกจัดเลยครับเล่นดีมาก เซตไหลหลังมาตีใส่บล็อกครับอมพร หลอกสวยมากครับตรงนี้ พรพันธ์เกิดปราดครับ ต้องตัดสินใจเล่นบอลจังหวะ2เลยครับ11-17 ตามหลังอยู่6คะแนนตัดสินใจดีครับพรพันธ์เปิดปราด เสิร์ฟมาลูกนี้เซตขึ้นมาตีจาก3เมตรครับเปียมาศ โดนบ้างเหมือนกันครับลูกนี้แต่ว่าตีหนีบล็อกครับยังรับเอาไว้ได้ครับทางไกลฟ้าเสือภาคตีประคองไว้ก่อนครับถาวไพพันธ์เซตขึ้นมาหยอดมาสวยครับติดออโนมาเซตหยอกมาเร็วไปนิดหนึ่งครับพรพันธ์ไหลหลังมาตีแม่ตีไม่เต็มมือครับแต่ว่ากลายเป็นดีไป รัศมีช้าไปหน่อยครับลูกนี้18-11 รัศมีรับบอลแรกมาไม่ดีครับต้องฟรีบอลคืนไปครับแล้วก็จะเล่นเร็วเปล่าเล่นหลอกมาลูกนี้เล่นบอลเอ็กครับหลอกมาแต่ว่ายังติดบล็อกขึ้นมาตีใส่บล็อกเหมือนกันครับทำได้สวยมาก จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับ18-11พรพันธ์เสิร์ฟมาครับลูกนี้เล่นบอลเร็วสวยมากครับ ที่เป็นเครื่องหมายการค้าของเธอเลยนะครับ ปลื้มจิตถินขาวเนี่ย19-12 ปลื้มจิตลงไปเสิร์ฟครับ ลูกนี้ เสิร์ฟมาใส่ปียนุชแป้นน้อยครับลูกนี้พุ่งแต่ว่าก็พลาดไป ปลื้มจิตเสิร์ฟต่อครับ ปลื้มจิตถินขาว เสิร์ฟมาปียนุชยังรับได้ครับลูกนี้ขึ้นมาให้รัศมีตีมาแต่ว่ายังบล็อกครับ ออนมาต้องตีประคองไว้ก่อนแล้วก็จะเล่นบอลเร็วเล่นบอลเร็วใส่มาสวยมากครับคาริน่าเคาเซอร์ 21-12 วันนี้หน้าในเกมรุกแล้วเนี่ยทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้น เกมรุกดีกว่านะครับ เห็นได้ชัดเลย ปลื้มจิตก็ เห็นนำเยอะก็ลองปล่อยบ้างนะครับตอนนี้เพราะต้องการอีก4คะแนนเท่านั้นนะครับก็จะได้เซตแรก สัญญาเสิร์ฟมา เซตขึ้นมาหยอดสวยมากครับ พิรวรรณอภิญญาพงศ์22-13 นี่เลยครับทีมวัยรุ่นกับทีมเก่าเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่ ผู้เล่นเก่าๆมีอยู่เพียบเลย ลงครับ 23-13 นำอยู่10คะแนน นุสราต้อมคำ เสิร์ฟแรงเลยครับใส่ อนุมาหยอดเหมือนกันครับแต่นุสรายังรออยู่ครับเซตมาให้วิลาวันที่ว่าตีไม่ข้ามครับวันนี้14ครับต่อ23 จรัสพรเสิร์ฟฉีกมาด้านข้างลูกนี้ขึ้นมาหลอกเคาะมาได้แต่ว่าติดรัศมีนู่นครับต้องเอาออนมาตีบอลโค้งมาแล้ว กลายเป็นดีครับ 16-23 ตอนนี้ต้องอาศัย ปาฏิหาริย์แล้วครับสำหรับเซตนี้ สำหรับอาแบกนะครับ ไม่ง่ายครับ ขึ้นมาตีบอลข้ามไปก่อนครับวิลาวันเซตขึ้นมาแล้วตีใส่เลยครับรัศมี ลูกนี้ยังตามได้ครับ วันนาต้องฟรีบอล สนธยาบอลแรกรับได้ครับขึ้นมาตีฝังเลยครับลูกนี้อภรย่าผา16-23ลูกนี้ติดบล็อกมาเอาครับ ตีใส่เหมือนกันครับแต่ต้องตีเบา ขึ้นมาใส่ครับเปียมาศ ให้ออนมาตีใส่มาลูกนี้โอ้ยังรับได้ครับ ต้องฟรีบอลอีกครั้งหนึ่งสนธยา พรพันเกิดมาเลื่อนมาตีใส่มาก็ยังไม่ตายครับยังรับได้ผู้ตัดสินบอกว่ามีผู้เล่นถูกเน็ตไปคนหนึ่งครับ เป็นผู้เล่นของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับที่ไปถูกเน็ต ขอเวลานอกเลยครับการไฟฟ้า
ทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคขอเวลานอกครั้งที่สอง
เห็นคะแนนของอาแบกนี่มาดีเหลือเกินครับต้องขอเวลานอกตัวเองอยู่ที่23มานานแล้วครับ นี่ครับเปียมาศ ท่อนแขนด้านบนของเปียมาศเนี่ยไปถูกเน็ตนะครับ เหนื่อยครับตอนนี้เนี่ยมาโอ้โห ตามหลังตอนนี้6คะแนนค่อยๆไล่กันมาเนี่ย
ทีมการไฟฟ้าขอเปลี่ยนตัวหมายเลข9ออกหมายเลข17เข้า
17-23ครับ จรัสพรเสิร์ฟต่อ จรัสพร ต้องเสิร์ฟกดดันนะครับอ้าว จุฑารัตน์มนตรีพิลานะครับลงมาแล้ว นึกว่าเพื่อนจะเล่นครับจุฑารัตน์ไม่ยอมเล่น นะครับบอลแรกมาแล้วเนี่ย จริงๆลูกนี้จุฑารัตน์ต้องเล่นนะครับ จะไปให้ตัวเซตเล่นไม่ได้ ตีใส่บล็อกติดจรัสพรซ้ำอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ติดสนธยาครับ รัศมีให้ นี่ครับตีแรงเลยครับ ออนุมาไล่มาเป็น19-23ครับ ตามหลังเป็น4คะแนน จรัสพรเสิร์ฟต่อ เซตขึ้นมาให้จุฬาธารัตน์ ตีมาก็ยังรับไม่ได้โดนอีกลูกครับตรงนี้ โอ้โห20แล้วครับ ตอนนี้เนี่ยโค้ชนี่ ว่านั่งกันไม่ติดเลยครับโค้ชของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับเพราะว่าอาแบกบีบเข้ามาแล้วครับ รัตนบัณฑิตเสิร์ฟนะครับจรัสพรเสิร์ฟใส่ถาภัยพันธ์ขึ้นมาเอาบอลข้ามมาก่อนยังลองได้ครับเซตไหลหลังมาหยอดมาลูกนี้หยอดไม่สวยแต่ว่ายังไม่ตายครับต้องตีข้ามมาครับจรัสพรเซตขึ้นมาแล้วตีใส่เลยครับ21-23นี่เกมพลิกไปพลิกมาตลอดเวลานะครับเกมนี้ จรัสพรเสิร์ฟต่อครับ ให้มาลูกนี้ตีออกหรือเปล่า ลูกนี้ ก็เป็น set point นะครับของ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับ3 set point วิรวรรณ อภิญญาพงศ์นะครับเสิร์ฟมาลูกนี้ เสิร์ฟแรงมาก รัศมีต้องไม่เสิร์ฟเสียนะครับ รัศมีต้องเสิร์ฟให้ข้ามไปก่อน เสิร์ฟบอลฮุกมาแล้วก็ไปลุ้นเอาครับจากบล็อกครับบล็อกสวยมากครับ อมรย่าผาตีอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกครับ ไหลหลังมาตรงนี้ให้จุฑารัตน์ตีครับแต่ว่า ติดปีนุชตีบอลโค้งมายังติดจุฑารัตน์เซตเองครับขึ้นมาตีลูกนี้ติดสัญญาครับ แล้วต้องฝังเลยครับโอ้โห23-24ครับ โอ้โหนี่เนี่ยมันมากครับ Volleyball แล้วดีมาเล่นบอลเร็วสวยมากครับ จบจนได้ครับ โอ้25-23จังว่านะครับเพราะว่าตามหลังเยอะเหลือเกินครับพอตามหลังเยอะแล้วเนี่ยโอกาสที่จะ ไล่ขึ้นมาเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 1ทีมสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคชนะทีมสโมสรมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตด้วยคะแนน
ก็เซตแรกนะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับชนะ รัตนบัณฑิตไปนะครับ 25-23ครับ
25